เอาละคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับและนี่คือรายการ POLICE Talk ครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแน่นอนเราเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์คุณผู้ชมครับในเรื่องราวของ POLICE Talk เนี่ยตอนนี้เรามีรายการนะฮะแบบ live streaming ด้วยคุณสามารถติดตามนะฮะตลอดทั้งสัปดาห์นะครับกับพิธีกรสาวสวยนะฮะแหมผมชมเธอด้วยนะฮะนั่นคือคุณกาวนั่นเองครับทางแฟนเพจของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในห่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการสัมภาษณ์นะฮะพี่พีทไปด้วยเหมือนกันนะครับในเรื่องของการทำงานแบบของตำรวจสากลคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนว่าก็ตำรวจสากลเนาะกับประเทศไทยเนี่ยก็จะมีบางอย่างที่มันมีความคล้ายคลึงกันแต่ก็มีความแตกต่างกันนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถไปติดตามได้เลยในรายการ POLICE Talk ทางแฟนเพจนะฮะแล้วก็รวมไปถึงแน่นอน POLICE Talk นะคุณผู้ชมสามารถติดตามย้อนหลังด้วยที่ YouTube Channel นะครับคุณผู้ชมครับเรามีการพูดคุยในแวดวงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะเรื่องราวเด่นๆประจำแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวประเด็นสำคัญนะฮะในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหมายให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอย่างที่ผมบอกไปว่าการทำงานของตำรวจสากลแล้วก็ตำรวจไทยเนี่ยมันก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนคล้ายแต่แตกต่างนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยคนที่ผมจะมาพูดคุยด้วยคุณผู้ชมครับเธอเป็น ตำแหน่งผู้บังคับหมู่นะฮะกองร้อยที่4ของกองกำกับการควบคุมฝูงชน2นะครับซึ่งหลายคนอาจจะรู้จักในนามของกองร้อยน้ำหวานถ้าพูดชื่อนี้แล้วหลายคนอาจจะแบบเอ๊ะโหจริงๆมันถือว่าเป็นกองร้อยที่แบบสำหรับผมนะอาจจะแบบเข้ามายากเหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าต้องเป็นผู้หญิงลุยแล้วก็แกร่งเหมือนกันนะฮะซึ่งวันนี้ผมกำลังอยู่กับแนนครับผม10ตำรวจโทหญิงกุลภัสสรโพจันดีแนนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะเอาละวันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเอาคำถามที่ใครหลายคนเนี่ยมาอยากจะตอบคำถามแล้วก็อยากจะรู้กันนะฮะมาตอบคำถามคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะก่อนอื่นเลยถ้าพูดถึงกองร้อยน้ำหวานหลายคนจะมองว่าเฮ้ยผู้หญิงที่แบบตำรวจหญิงอะที่มาจากกองร้อยน้ำหวานต้องแบบแกร่งจริงต้องแบบลุยจริงต้องแบบว่าเรียกว่าไงเด็ดขาดจริงเวลาเราเจอในเรื่องของควบคุมฝูงชนต่างๆเวลาเราเข้าไปจัดการเนี่ยจริงๆเราต้องแบบต้องเป็นคนแกร่งนะ
ก็ จริงๆแล้วการทำงานเนี่ยทุกอย่างจะต้องเด็ดขาดอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัย
อืม อือฮึอือฮึ ใช่อืม
ใช่ทั้งต่อตัวของคนที่เราเข้าไป
อ่าอ่า
ด้วยแล้วก็
อ่าฮะ
ต่อตัวเจ้าหน้าที่เองด้วยดังนั้นเนี่ยก็คือคำสั่งก็ต้องเด็ดขาดชัดเจนแล้วการปฏิบัติก็คือต้องตามนั้นนะคะ
อืมอืม อืม อืมอืมอืมสมมุติว่าผมพูดเลยแล้วกันคุณผู้ชมสมมติว่ามันมีม็อบม็อบหนึ่งขึ้นมา คำถามนี้อาจจะแบบ <laughs> ถ้าแบบว่าตอบได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะอาจจะแบบหมิ่นเหม่นิดนึงคุณผู้ชมแต่จริงๆอยากรู้เหมือนกันด้วยตัวผมเองเนี่ยสมมติมีม็อบม็อบหนึ่งเรื่องของการเมืองขึ้นมาและปรากฏว่ามันก็จะมีนั่นแหละแกนนำที่เป็นผู้หญิงที่โอ้โหมาแบบใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นการสาดสีหรือว่าปาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ต่างๆสิ่งแรกที่ทางกองร้อยน้ำหวานเนี่ยจะเข้าไปควบคุมเนี่ยมีวิธีการยังไงก่อนตอนแรกพูด
ตอนแรกนะคะ เราจะต้องดูสถานการณ์ก่อน
อ่าอ่า
แล้วนายเนี่ยเขาก็คือเขาจะเป็นคนมีผู้คุมกำลังไปนะคะเวลาที่เราออกไปกันเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
นายเจ้านายของเราเนี่ยจะเป็นคนประเมินสถานการณ์ว่าโอเค
อืม
เราเข้าไปได้ไหม
อืม
ถ้าไม่ได้เนี่ยเขาจะให้ผู้ชายเข้าไปก่อน
อืม
ไม่คือใครที่แบบอยากจะเข้าที่นี่ก็คือไม่ต้องกลัวนะคะเราไม่ได้มีอันตรายขนาดนั้น
อ่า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  เราไม่ได้บอกว่าไปถึงปุ๊บโอ้วุ่นวายอยู่วิ่งเข้าไปแล้วไปรวบเลยไม่ใช่แบบนั้น่ต้องมีการประเมินสถานการณ์ก่อนพูดง่ายๆอ่าฮะ
ใช่ใช ไม่ ใช่ ใช่ค่ะถ้าสถานการณ์มีความเสี่ยงสูงเนี่ยเขาก็ยังไม่ให้ผู้หญิงเข้าไป
อืม อ๋อ
ใช่ เขาก็จะให้ผู้ชายเนี่ยเข้าไปก่อน
ครับ
นอกจากว่าสถานการณ์ดูไม่ได้มีความเสี่ยงมาก
อืมอืม
เขาก็จะให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าไปกระทำการทางยุทธวิธีก็คือด้านการจับกุมควบคุมตัวอะไรต่างๆเนี่ยค่ะตามที่เราได้แบบว่าฝึกฝนกันมา
อื ม อืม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 แล้วอย่างภาพเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆอ่ะผมถามแนนตรงๆเลยนะคือมันมีภาพที่แบบอ่ะอย่างเช่นมีแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบอย่างผู้ชายเนี่ยไปหิ้วตัวไปล็อกตัวผู้หญิงเข้ามาอย่างเงี้ย
อ่า
คือจริงๆมันก็คือเกิดจากการที่ลำดับขั้นตอนคือต้องเป็นผู้ชายเข้าไปควบคุมก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะผู้ชายต้องไปควบคุมสถานการณ์ก่อน
อืม
อย่างที่ฟารุกบอกอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าในกรณีที่เขาแบบว่ามีความรุนแรงมาก
อืม เออเออเอออืม
อะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ ดีดดิ้นจนแบบ หลายแรงม้าอะไรแบบเนี้ย
เราก็ไม่ไหวเออเราก็ไม่ไหวอืม
คือจะให้เราเข้าไปอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องใช้กำลังคนเพราะว่าโดยปกติแล้วอะค่ะคือเราต้องใช้กำลังคนมากกว่าอยู่แล้วเพื่อที่ว่าให้มันแบบว่า
อืม
ใช้กำลังน้อยที่สุด
อืมฮึอืมฮึ
ใช่ แล้วก็ให้ภาพเนี่ยออกมาแบบว่าดูแบบว่าใช
ซอฟที่สุดใช่ไหม่อืมจริงๆบอกคุณผู้ชมเรื่องนี้มันจะไม่เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นถ้าเราไปชุมนุมด้วยความสร้างสรรค์อันนี้บอกจริงๆนะฮะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดต่างทางการเมืองอยู่แล้วเราก็อยากจะให้ทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยที่ต้องนั่นแหละถ้าพูดง่ายๆคือการรับใช้ประชาชนแต่ว่าในบางโอกาสเนี่ยบางทีเรารับคำสั่งมาเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมตำรวจไม่อยู่ข้างประชาชนเลย
ใช่ ก็อยู่ข้างนะความจริงแล้วว่าอย่างแนนน่ะเคยไปคล้ายๆกับเป็นม็อบนักศึกษาน้องๆแบบว่านักศึกษาขอ
เออเออเออ อ่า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  ครับ
ไม่เอ่ยมหาลัยละกันเขาก็จะแบบมีหลายมหาลัยรวมกันเขาจะกิจกรรมที่สร้างสรรค์มากนะคะมีการแสดงดนตรีมีเต้นมีอะไรต่างๆหลังจากนั้นก็จะมีแกนนำมาพูดเกี่ยวกับนโยบายที่เขามาชุมนุมกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  อืมอืม อืมอืม พูดอืม อ่า
ซึ่งมันเป็นการชุมนุมที่สันติ
อืม
และทุกคนก็คือ enjoy แม้กระทั่งคนที่เราไปปฏิบัติงานเราก็อ่ะยืนทำหน้านิ่งๆก็จริงแต่ในใจเราก็คือแบบ
อืม ครับ พร้อมเต้นละ
อ่ะ
<laughs> อยากร้องเพลง
ใช่ก็คือเราโอเคนะ
<laughs> อืม
เราว่าถ้าเกิดว่าเป็นการชุมนุมอย่างเงี้ยค่ะมันสร้างสรรค์แล้วมันก็เกิดประโยชน์
ครับ อืม
แบบเนี้ยโอเคเลยถึงแม้ว่าเราจะเป็นตำรวจอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ในกรณีที่การชุมนุมมันมีความสร้างสรรค์มากๆเนี่ยเรามีหน้าที่แค่ไปรักษาความปลอดภัยในบริเวณพื้นที่อะค่ะให้คนข้างในเขาทำกิจกรรมได้โดยที่ไม่มีบุคคลที่สามเข้าไปก่อความวุ่นวาย
ครับอืม อืม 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 อือฮึอือฮึ
แค่นั้นเอง
แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ทำให้คนข้างในเนี่ยไปก่อความวุ่นวายให้คนข้างนอกอีกแล้วคนข้างนอกก็ไม่มาก่อความวุ่นวายให้คนข้างในอีกจ่ริงๆมันทำได้นะอย่างที่บอกกันด้วยสันติวิธีแล้วก็ด้วยความสร้างสรรค์เอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติมีการถ่ายทอดออกไปผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะบอกว่าเฮ้ยอยากถามเหมือนผมอะด้วยความเหมือนแบบเป็นความในใจที่บางทีเราก็อยากจะแบบเออถามตำรวจคอฟอเหมือนกันว่าในการแบบควบคุมฝูงชนหรือว่าในการเข้าไปจับกุมม็อบต่างๆเนี่ยบางคนแบบโอ้โหจริงๆตอนนั้นเนี่ยที่การเมืองมันรุนแรงมากเนี่ยแฮชแท็กแบบด่าคอฟอเยอะมากเลยนะโอ
ใช่ ใช อ๋อ้ ตำรวจเราเนี่ยจะมีคติประจำใจก็คือเราต้องอดทนต่อความเจ็บใจ
จริงๆอืมอืม
บางทีเนี่ยแต่จริงๆมันความเจ็บใจมันมีหลายอย่างเนาะ
<laughs> อืม ใช่ใช่เออเออ
เออหลายหลายสถานการณ์บางทีเราไม่รู้จักกันแต่ว่าเราโดนอย่างเงี้ยเราก็
ครับ อืม อืมอืมอืม
เหมือนทำความเข้าใจว่า เขาต้องได้รับความเดือดร้อนมา
ครับอืม
เขาถึงมีความโกรธแค้นเราก็คือเราไม่เอาใจมาใส่เอาไว้อะค่ะ
อืม อืมฮึ
ว่าเราคือเราตั้งใจแค่ว่ามาทำหน้าที่ของเรา
ครับอันนี้ถามแทนเลยสมมติว่าเป็นแบบว่าในแบบหมู่คอฝอชายอะไรเงี้ยที่บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมคอฝอชายดูแบบอุ้ยใช้ ความรุนแรงจังเลยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไอ้ยกับประชาชนคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าแบบเราไม่มีอาวุธใช่ไหมก็เลยแบบใช้ความรุนแรงให้แดนตอบแทนแบบว่าคอฝอพวกผู้ชายหน่อยว่าแบบจริงๆแล้ว ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงตอนที่ต้องไปควบคุมฝูงชนจริงๆเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยใครที่แบบว่าเข้าไปลงสนามตรงนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีความกลัว ในชีวิตของตัวเองเนาะเพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าประชาชนทุกคนมีต้นทุนชีวิตมีครอบครัวที่อยู่ข้างหลัง
อ่า อือหือ อืม
ใช่ดังนั้นเนี่ยการใช้อาวุธการอะไรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเอาไปเนี่ยหลักๆเนี่ยคือจุดประสงค์เพื่อป้องกันเหตุนะคะ
ครับอืม
ใช่เราไม่ในเมื่อการชุมนุมเนี่ยเราไม่ได้เหมือนแบบเข้าคอนเสิร์ตอะ
ครับ อืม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 
เข้าใจไหมถ้าเข้าอย่างเข้างานคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเราก็จะแค่เข้าไปตรวจบัตรตรวจร่างกาย
อ่า ครับ อืมอืมอืม
มีอาวุธไหมมีอะไรไหม
อ่าอ่า
แต่ว่าการชุมนุมเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้น
อืม
ในเมื่อมันไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า ผู้ที่เข้ามาชุมนุมอาจจะมาด้วยสันติแต่จะมีใครที่มาสร้างสถานการณ์ไหม
ใช่ อืม
เพราะว่าเราไม่ทราบเลยมันเป็นอะไรที่แบบว่า
อาจจะพกอาวุธมาก็ได
out of control
้
ใช่ดังนั้นเนี่ยการที่เรานำอาวุธเข้าไปเนี่ยก็คือมีไว้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วมันไม่มี
อืม อืมอืมอืม อืมคุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมลองแคปนะฮะหรือจะบันทึกหน้าจอแล้วลองไปแชร์ต่อใน Twitter ก็ได้น่าจะตอบคำถามใครหลายคนที่แบบว่าโอ้ยเออแล้วที่ไม่น่าโดนนะจริงๆไม่น่าโดนดราม่าแต่ว่าผมว่าน่าจะตอบคำถามใครหลายๆคนได้ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเห็นแบบหาเอาแล้วคอปอถือปืนมาแล้วเห็นชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งผมเองเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันแล้ววันนี้ผมว่าน่าจะได้คำตอบในเรื่องนี้กันแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะพักเรื่องของการควบคุมฝูงชนกันไว้แล้วนะฮะเราจะไปต่อกันด้วยเรื่องราวของการอารักขาบุคคลสำคัญกันดีกว่าครับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะฮะวิธีการทำงานของการอารักขาบุคคลสำคัญเรื่องของความปลอดภัยและก็รวมไปถึงการถวายความปลอดภัยนะครับให้กับบุคคลสำคัญต่างๆก็
โดนอะไรไหม
อย่างแนนเนี่ยก็มีการอารักขาเหมือนกันนะฮะวิธีการขั้นตอนของเราเนี่ยจริงๆตอนนั้นในการทำงานเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ จริงๆแล้วการอารักขาเนี่ยมีขั้นตอนที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะแล้วก็จะแบ่งการทำงานเนี่ยออกเป็นหลายระดับ
อืม อืม
อย่างของแนนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเข้าไปประกบติดตัวเลยเนี่ยจะน้อยเพราะว่า
อืมอืม อืม
ในส่วนของคนที่ประกบติดตัวบุคคลสำคัญเนี่ยเขาจะมีชุดการทำงานของเขาอยู่แล้ว
ครับ อืม
ที่เขาเหมือนแบบว่าอยู่ด้วยกันมาแล้วก็ชินกับระบบ
เอาเป็นชุดประจำเป็นชุดประจำเลยอะไรประมาณนี้ปะ
ใช่มีชุดประจำของเขาอยู่แล้วนะคะแล้วของเราเนี่ยก็คือจะรัก
อืม อืมอืมอืม
ทำการรักษาความปลอดภัยในระดับที่แบบว่าวงนอกออกมา
อ่าฮะ อืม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 
นอกออกมาเรื่อยๆ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยทุกขั้นตอนเนี่ยเขาจะมีหนังสือคำสั่งมาที่ชัดเจนว่าเมื่อไหร่ที่เราทำอะไร
อืม
รวมทั้งบุครายชื่อบุคคลเฝ้าระวัง ความละเอียดอ่อนก็คือเหมือนเราต้องใช้ความ เขาเรียกว่าอะไรใช้ไหวพริบใช้การสังเกตอย่างมากๆอะค่ะ
อืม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  ครับ
ว่าเวลาที่บางทีอย่างเงี้ยมี list มาอย่างเงี้ยโอ้มี2 3 4 5 6 7 8 9 10คนอย่างเงี้ย
อันนี้คือบุคคลเฝ้าระวังถูกไหม
เรา ใช่บุคคลเฝ้าระวังทำยังไงที่แบบว่าแบบจะเข้าไปในส่วนของ
อืม
ใกล้ๆของตัว VIP จริงๆอะค่ะให้มันแบบว่า
อืม
น้อยที่สุดแล้วก็เกิดความ
อืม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 
ประนีประนอมละมุนละม่อมที่สุดเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะค่ะถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาด้วยจุดประสงค์อะไรก็ตามแต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีหลักของสิทธิมนุษยชนอยู่ค่ะเราก็คือต้องทำกับเขาต้องกระทำกับเขาด้วยความที่ละมุนละม่อมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับ อืมอืมอืม ครับ อืม อืมนี่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าในการอารักขาบุคคลสำคัญในปกติแล้วเราก็จะเหมือนว่าได้รายชื่อมาเนาะว่าต้องอารักขาใครหรือว่าอยู่ในโซนตรงไหนอะไรยังไงซึ่งแนนเนี่ยก็อยู่ในคุณผู้ชมครับผมสรุปอีกรอบหนึ่งนะก็คืออยู่ในรอบนอกของอารักขาประจำตัวอีกทีนึงก็คือเราอยู่ในโซนข้างนอกตรงนี้สมมติอารักขาอยู่ตรงนี้แนนก็จะอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่าบริเวณที่แนนอยู่ตรงเนี้ยแนนก็จะได้รายชื่อของการแบบเฝ้าระวังเฝ้าระวังนี่คือหมายถึงรายชื่อที่มาเฝ้าระวังนี่คือเป็นใครยังไงทำไมถึงต้องเฝ้าระวังฮะ
ได้ค่ะ ใช่ ก็มีทั้งบุคคลฝ่ายตรงข้ามของตัว VIP เอง
อ๋อ
มีทั้งคนที่เหมือนแบบว่าคลั่งไคล้จน
อืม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 
ความคลั่งไคล้มันอาจจะเป็นอันตรายได้อะไรแบบนี้ค่ะก็มีหลายอย่างเขาก็อาจจะให้เฝ้าระวังไว้ถ้าเกิดว่ามีคนเหล่านี้เข้ามาในพื้นที่เราก็ดูว่าเขามาดูเหมือนคล้ายๆกับว่ามาก่อความไม่สงบไหมหรือว่ามีทรายอะไรที่แบบว่ามันจะเกิดการอันตรายขึ้นต่อบุคคลสำคัญนั้นหรือเปล่า
อืม ครับ อืม อืมอืมอืม อืมว่าจะมีการปะทะกันหรือเปล่าอืม
ใช่ ถ้าโดยปกติไม่มีอะไรเราก็แค่เหมือนแบบแค่ดูดูเขาไว้แล้วก็ปล่อยเขา
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สถานการณ์ดูแบบว่าจะมีระดับความรุนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็
อืม ครับ
เดินไปเชิญตัวเขาออก
อื
แค่นั้นเอง
มประมาณนั้นเอง
ใช่
แล้วอย่างนี้พอเล่าเหตุการณ์ที่แบบตัวเองเคยไปแล้วว่าอารักขาบุคคลสำคัญแล้วแบบมันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นบ้างไหมตั้งแต่ทำงานมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะไม่ค่อยมีนะ
อืม
น้อยมาก
ส่วนใหญ่ก็ราบรื่นหมดเลย
เพราะว่ามันมีการอารักขาอยู่หลายระดับอย่างที่แนนบอกฟารุกก็คือว่า
ครับ อ่า
เขาจะมีของเขาอยู่ข้างในเราเรียกว่าไข่แดง
อ่าอยู่แล้วอืมอ่าฮะอ่าอ่าไข่ขาว
แล้วก็จะมีไข่ขาวไข่ขาวก็คือตรงฝั่งที่แนนอยู่ก็คือรอบๆ
อ่าฮะ อ่าอ่า
แล้วก็จะมีตรงบริเวณของกระทะ
อ๋อมีอย่างนั้นไปอีกคือขอบ่ขอบไข่ขาวลอยไม่
ใช อ่า
<laughs> เปรียบเทียบ
ใช่ประมาณนั้นคือเขาจะแบ่ง
เออ
layer ในการ
อ๋อไปขนาดนั้นเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่จะเข้ามาถึงข้างในได้เนี่ยเอาตรงๆก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่
อ่าไข่แดงได้อืม
นอกจากว่าสถานการณ์จะมีความชุลมุนวุ่นวายมากจริงๆประมาณ
อืม ครับอืม ก็จะไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอค่ะ
อ่ะถามแนนหน่อยเรื่องของแบบเหตุการณ์ที่แบบตัวเองเคยไปอารักขาบุคคลสำคัญที่เรียกว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบประทับใจแล้วก็น่าจดจำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีเหตุการณ์ที่ไปคล้ายๆกับอารักขาเป็นส่วนตัวเลยนะคะ
อืมอืมอืม
ที่แบบประทับใจมากๆของบุคคลระดับ ประเทศหรือระดับโลกเลยแหละ
ระดับโลกอืมเออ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 
คือ list
บุคคลหนึ่งอืม
ใช่ list เขาจะอยู่ข้างในนั้นแต่ว่าเรา
อืม
จะต้องรักษาความลับของ VIP อะนะคะ
อืมอืมอืม ครับ
ก็จะเปิดเผยไม่ได้แต่ว่าท่านเนี้ยค่ะคือเรามองจากที่ไกลๆอ่ะดูเขาแบบว่า
อืม
มันไกลเกินกว่าที่เราจะไปแบบว่าคุกคีได้แล้วพอได้เราได้มีโอกาสไปได้ไปทำงานร่วมกับเขาจริงๆอย่างเงี้ยได้มีโอกาสได้ดูแลเขา
อืม อืม อืม
ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คนที่ขึ้นมาถึงระดับนั้นได้เนี่ย
อืม
เขา เขามี
เขาชิลไหมเขาชิลไหมเอาจริง
เขาชิลนะเขาจะเป๊ะเป็นบางเรื่อง
ๆอืม
แล้วเรื่องที่เขาจะเป๊ะเนี่ยเขาก็คือเป๊ะต้องเป็นเรื่องสำคัญจริง
อืมตอนนั้นนี่คือเราเข้าไปถึงไข่แดงไหมหรือว่ายังอยู่ขอบไข่ขาวอยู่
อยู่ติดเลยค่ะอยู่คุกคีกันเลย
อ๋อ อืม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 
ก็คือเช้ามาตื่นมาเนี่ยต้องไปแล้วก็คือแบบดูแลทั้งตัวท่านแล้วก็
อืม
ดูครอบครัวด้วย
อ
ใชื
ม
่
ครับ
ก็
อืม
คือพอได้ไปสัมผัสของบุคคลระดับนั้นเนี่ยคือเรารู้เลยว่าการที่เราจะแบบว่า
ครับ
เหมือนพัฒนาตัวเองอ่ะเหมือนเราก็เอาเขาเป็น
อืม
role model ไปเลยนะว่า
อืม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 
แบบเออ
วิธีการดำเนินชีวิตของเขาในณตอนนั้นอืม
ใช่วิธีการคิดวิธีการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอะไรที่เขาแบบรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องหยุมหยิมไม่ควรมาใส่ใจ
อืม เขาก็คัดไปเลย
ใช่หรือ
อืมแบบ skip ไปเลยอืม
ใช่หรือเรื่องอะไรที่ควรจะปล่อยวางอันนี้ก็ชิลๆได้อะไรแบบเนี้ยคือเขาไม่ได้มาซีเรียสหมดทุกเรื่องแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเวลาของเขาเนี่ยเขาบริหารอย่างคุ้มค่ามาก
อืม อืม อืมอืมอืม
เราก็เหมือนช่วงนั้นที่เข้าไปอยู่เนี่ยแนนเข้าไปอยู่ประมาณ6 หรือ 8 เดือนเนี่ยแหละ
โอ้นานเหมือนกันนะ
ใช่ก็นานค่ะแต่ว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเหมือนเรามีอะไรที่ต้องให้ทำให้เรียนรู้เยอะมากๆจากเขาอะค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของความ generous ของเขาด้วยเราคิดว่าอุ๊ยพอไฮโซแบบ
อืม
ดูแบบเขาแบบมีฐานะทาง
เพราะเป็นบุคคลระดับ
ดูมีฐานะทางสังคมแล้วแบบว่าเขาจะแบบว่าแบบมาหยิงใส่หรือว่าแบบ
VVIP อ่าอ่าอ่า
จะดูแคลนเราไหมแต่จริงๆไม่เลยค่ะอันนี้คิดว่าเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของคน
แต่จริงๆก็ไม่เลยใช่ไหมครับ อืม ที่เป็นระดับ
ใช่เท่าที่ประสบการณ์ที่แนนตามมานะคือเขาจะมีความ
แบบ VVIP อืม ครับ
อ่อนน้อมถ่อมตน
อือฮึอือฮึ
แล้วเขาก็เหมือน เขาเรียกว่ายังไงเดียคือเขารู้ว่ากาลเทศะคืออะไรต้องทำอะไร
อ่าอ่าอ่า อืม
เวลาไหนควรวางตัวยังไง
อื
คือ
ม
ได้เราได้อะไรมาจากเจ้านายอ่ะเยอะมากแล้วเขาก็คือเขาจะมองเราเหมือนแบบเราไม่มั่นใจว่าเขามองเราเหมือนลูกเหมือนหลานไหมแต่เขาว่าจะคอยสอนเราตลอดว่าเออ
ครับ อืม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  ต้องแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าอืม
วิธีคิดวิธีคิดนะลองคิดแบบนี้ดู
เหมือนเป็นคอยแบบแนะแนวอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ค่ะ อารมณ์เหมือนเขาเป็นครูเราท่านหนึ่งแล้วแนนรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ากับชีวิตมากๆจากที่ปกติอะไรอย่างเงี้ยเราใช้เงินอย่างหนึ่ง
อือฮึ อ่าอ่าอ่า
พอเราเห็นเขา
เปลี่ยนไปเลยเหรอ
ใช่พอเราเห็นเขาใช้เงินน่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าโหเรา
ไปดูคนที่แบบประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเออแล้วก็เป็นคนที่ระดับ
ใช่ เออ
VVIP แล้วอะไรอย่างเงี้ยวิธีการคิดก็จะแตกต่างกันแล้วอย่างนี้ในเรื่องของก่อนที่จะไปแบบอารักขาแบบระดับ
ใช่
VVIP ได้อย่างเงี้ยในการฝึกของทางกองร้อยน้ำหวานเองเนี่ยเขาต้องมีบอกวิธีการไหมฮะว่าปฏิบัติตัวยังไงแล้วมีการฝึกอบรมว่าอาจจะต้องมีการเข้าไปในวิธีไหนหรือ take care ประมาณไหนมีฝึกอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
จริงๆแล้วอะค่ะไอการอารักขาบุคคลสำคัญหรือควบคุมฝูงชนเนี่ยเราจะฝึกมาแล้วตอนที่แนนเล่าให้ฟังว่าฝึก 4 เดือน
ครับ อ่าอ่าอ่า 4 เดือนอ๋อคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ได้ตามเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อนะฮะในรายการตำรวจอินดี้ซึ่งใน4
ในนั้นจะมีรวมอยู่แล้ว
เดือนตรงนั้นคุณผู้ชมครับมันจะมีความยากและความง่ายแบบไหนคุณผู้ชมรอติดตามในรายการตำรวจอินดี้นะฮะกับนี่เลยคุณแนนนะครับผม10ตำรวจโทหญิงกุลภัสสรรอติดตามเร็วๆนี้อ่ะกลับมาต่อในเรื่องของวิธีการปฏิบัติฮะ
ค่ะ ก็จริงๆเนี่ยการฝึกทั้งหมดเนี่ยจะเสร็จสิ้นไปแล้ว
อืม
ตั้งแต่ตอนที่เราฝึก
อ๋อ4 เดือนตอนนั้นอืม
ใช่ที่เหลือก็จะเป็นแค่การฝึกทบทวนค่ะ
อืมอืมอืม
ในแต่ละเดือนหรือแต่ละอาทิตย์เพื่อไม่ให้เราแบบว่าหลงลืมวิชาอะไรแบบเนี้ย
ครับ อืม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 
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำงานไปอย่างเงี้ยค่ะในการที่แบบจะเข้าไปในแบบว่าเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับส่วนกองกำลังส่วนตัวของแต่ของ
อืม อืมอืมอืม
VIP แต่ละท่านเนี้ยเขาก็จะมีเหมือนรุ่นพี่เนี่ยค่ะมาลง
ครับ อ๋อมาคอยแนะแนวเราอืม
คล้ายๆมาบอร์ดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือว่าเขาก็จะบอกเป็นคล้ายๆกับว่าคุณสมบัติคร่าวๆไป
ครับ
ถ้าเราคิดว่าเออโอเคเราทำได้คุณสมบัติเราโอเคตามที่เขาแบบต้องการเราก็ลองส่งไปดู
อืม ครับ
ส่งไปก็เดี๋ยวเขาก็จะมีการคัดเลือกอะค่ะจากหัวหน้างานเราแล้วก็จากตัวบุคคลสำคัญที่เราจะต้องไปตามแทด้วย
อืม อ่าอ่าอ่า ครับ อืม
ก็พอเสร็จเรียบร้อยครบกระบวนการก็คือ
ก็คือไปดำเนินการไปอารักขาบุคคลสำคัญด้วยเลยแล้วอย่างนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยอย่างพวกบริการดเองหรือว่าการอารักขาบุคคลสำคัญอย่างตัวเราเองเนี่ยที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รู้อยู่แล้วเนาะมันก็จะมีวัยเกษียณนั่นก็คือ60ปีอายุราชการแต่อย่างบริการดต่างๆเนี่ยที่เขาแบบคอยติดตามบุคคลสำคัญเขามีวันเกษียณบ้างไหม
ได้ ใช่ จริงๆก็แล้วแต่นะว่าเราอยากจะเกษียณตอนไหนอย่าง
อืมเหมือนบางคนแบบเหนื่อยแล้วแบบตามนายตลอดเวลาอืม
เออใช่ อย่างของแนนนี่ก็คือแนนเนี่ยที่เล่าว่าประมาณ6-8เดือนเพราะว่าแนนมีความจำเป็นจะต้องแบบว่ากลับมาแบบว่า
อ๋อ
สอบสัญญาบัตรอยากได้สัญญาบัตรอยากได้ดาวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 อันนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมครับติดตามได้ในรายการตำรวจอินดี้นะจ๊ะอ่ะทีนี้มาที่คำถามนี้ดีกว่าครับคุณแนนเรื่องของความยากง่ายนะฮะน้องๆถามมาว่าจริงๆเนี่ยการทำงานถวายความปลอดภัยกับคนเนี่ยจริงๆความยากกับความง่ายที่สุดเนี่ย
ใช่
เอายากก่อนนะกับคนทำงานกับคนเนี่ยยากที่สุดสำหรับเรามันคืออะไรฮะ
ก็ ทำงานกับคนเนี่ยยากที่สุดคือเราต้องสังเกตปฏิกิริยา
อืมอืมอืม
อารมณ์เขาอะไรต่างๆใช่แล้วก็ต้องคอยสังเกตความต้องการของเขาอะค่ะ
เพราะ VVIP ถูกไหมอืม อืม
คล้ายๆกับ เป็นแอร์โฮสเตสท่านหนึ่งที่แบบว่า
อืม
เราจะต้องคอยสังเกตดูผู้โดยสารในชั้น
การอืมอืม
First Class ของเราว่า อ่ะคนนี้ชอบอันนี้แพ้อันนี้ไม่เอาอันนู้นอันนี้ไม่ชอบให้รบกวนเวลาไหน
อ่า อืมอืม สมมุติว่าแม่บ้านหยิบ อะไรอาหารหนึ่งสักอย่างเฮ้ยอันนี้ไม่ได้นะเราก็จะเป็นคนคอยไปแบบไปเบรกใช่ไหมฮะ
ใช่ แต่ว่าโดยปกติแล้วแม่บ้านอาจจะรู้มากกว่าเราอีก
อ๋อ <laughs> โดยที่ไม่ต้อง
<laughs> เขาจะคอย
โดยที่ไม่ต้องถึงมือเราเลยอืม
ใช่เขาจะคอยบอกว่าอ้าวน้องน้อง
อืมอืม
อันนี้อันนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ดีนี้ดีอันนี้แบบว่าท่านน่าจะชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
อืม
แต่ว่ายังไงก็ตามในการทำงานของแต่ละอย่างอะค่ะต้องมีความนอบน้อมถ่อมตนแล้วก็สังเกต
ครับ อืม อืม
เหมือน ถ้าเกิดว่ามีอยู่ตรงเนี้ยอะค่ะเราก็เหมือนการทำงานของเราจะราบรื่นขึ้นในแบบทุกๆสาขาเลย
อืม อืมงั้นแสดงว่าผมไม่ต้องถามถึงความง่ายแล้วใช่ไหมเพราะว่าความยากมันก็ผ่านมาแล้วว่าเออ
ก็จริง
<laughs> เอาความง่ายดีกว่าไหนๆก็แบบว่าอยากถามแล้วความง่ายที่สุดในการทำงานของคนสำหรับแนนในการอารักขาบุคคลสำคัญเนี่ยคิดว่าอะไรที่แบบเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้มันง่ายที่สุดเลย
ถ้าง่ายที่สุดเหรอคะตอนก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราจะได้เหมือนแบบว่าไปรับการสัมภาษณ์จากคนที่เราจะต้องไปตาม
อืม อ่าอ่า อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาชอบเราหรือไม่ชอบเราอะ
อ่าอ่า
เราก็จะรู้กันแต่แรกอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า
ถ้าแบบปุ๊บอุ๊ยไม่ถูกโฉลกหนูแน่เลยอืม
ถ้าเออถ้าเขาถ้าใช่เหมือนเราเหมือนเวลาเราจะรับคนเข้ามาทำงานใช่ไหมคะ
อืม อืมอืมอืม
เราก็ในเมื่อเขาต้องมาทำงานใกล้ชิดเราเราก็จะเลือกคนที่สามารถ
อ่าฮะ อืม
get along ไปกับเราได้
ใช่อยู่ด้วยกันนานๆอืม
ใช่ เพราะว่าไม่มีใครที่แบบอยากจะมาเปลี่ยนคนใกล้ตัวบ่อยๆอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเรามีเพื่อนสนิทแล้วเราก็อยากสนิทกันไปเป็น10ปี 20ปีเราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนเพื่อนบ่อยเนาะ
อืมอืม ใช่ อืม อืมฮึอืมฮึเพราะว่าก็รู้กันหมดแล้วรู้ทุกอย่าง
ใช่ เออให้รู้ไส้รู้พุงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขาบอกเพื่อนสนิทห้ามเลิกคบกันเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวความลับหลุดหมด
ใช่ ใช่ประมาณนั้นเลย
<laughs> ประมาณนั้นเลยอืมนั่นก็คือความง่ายที่เกิดขึ้นนะฮะก็อาจจะบอกว่าดูปุ๊บก็รู้เลยว่าถ้าเกิดเขาชอบเราก็คือชอบเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ใช่ ใช่แล้วถ้าเวลาเขาชอบเราแล้วอย่างเงี้ยคือเป็นคนชอบชอบอะเนาะ <laughs> ทำอะไรก็อ่ะอภัยได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมฮึ อืม ทีนี้กลับมาที่คำถามของการควบคุมฝูงชนซึ่งเมื่อกี้นี้เราคุยกันไปในช่วงต้นรายการ POLICE Talk ของเรานะฮะมีคำถามนี้ครับว่าจริงๆเนี่ยเห็นว่าทำงานเกี่ยวกับควบคุมตัวผู้หญิงและเด็กเลยอยากจะทราบว่าการคุมตัวเด็กและสตรีที่ทำความผิดเนี่ยแตกต่างจากการคุมตัวผู้ชายอย่างไรคำถามนี้จากน้องพิมพ์โปรดิวเซอร์ของผมเองครับ
จริงๆแล้วก็ยังไม่เคยไปควบคุมตัวผู้ชายแบบจริงจังอะจริงจังแบบจริงจังอะนะคะ
<laughs> เออ อืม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 
ส่วนใหญ่ก็คือต้องบอกก่อนว่าการที่เรามีกองร้อยเนี้ยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับว่าพอประเทศไทยมีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้นเนี่ย
ครับ อืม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 
เราเอากฎหมายสิทธิมนุษยชนเข้ามาใช้
อ่าเข้าใจเลยอืม
แล้วในการที่เราจะต้องแบบว่าไปกระทำการอะไรบางอย่างกับผู้หญิงเนี่ยเราควรจะใช้ผู้หญิงด้วยกันเนี่ยเข้าไปกระทำด้วย
อืม ครับ มากกว่าอืม
ใช่มันเป็นเรื่องของแบบถูกเนื้อต้องตัวอะไรต่างๆด้วยที่แบบว่าเราต้องมีความระวังตรงนี้ไม่ให้แบบว่าเกิดเรื่องแบบไม่ดีขึ้น
อ่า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  อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยถามว่าแตกต่างกันไหมตัวแนนเนี่ยควบคุมตัวผู้ชายก็มีแค่เฉพาะเด็กผู้ชายที่แบบแรงไม่เยอะมาก
อืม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 
แต่ผู้หญิงที่แรงเยอะกว่าผู้ชายอ่ะมีนะ
หนักกว่า
หนักกว่าก็มี
อืมเหตุการณ์ไหนที่เจอเรารู้สึกว่าโอ้โห วันนี้โทษนะคุณผู้ชมวันนี้เหนื่อยชิบเป่งเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เหนื่อยเหรอของแนนเนี่ยก็คือถ้าเหนื่อยนะ ก็จะมีเหมือนแบบว่าตอนช่วงม็อบแรงๆ
อ่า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 
อ่ะแล้วจะมีเหมือนคล้ายๆกับว่าคนที่มาแบบชุมนุมเนี่ยแล้วพอเขาสลายชุมนุมเนี่ยเขาจะแบบว่าเป็นผู้หญิงด้วยเป็นคล้ายๆแบบอะไรแบบเนี้ยอ่า
อืม อ่าเป็น LGBTQ+ บวกบวกบ่วกไป
ใช่ใช อ่า
อืม
ประมาณนี้แล้วอารมณ์เหมือนแบบว่าพอด้วยความที่แบบเขาอยู่ในเหตุการณ์อ่ะเขากำลังอินมากๆอ่ะ
อืม อืมอืม
พูดอะไรเขาก็แบบ
ไม่เอาแล้วเออไม่ฟัง
ไม่ค่อยไม่ฟัง อะไรอย่างเงี้ย
คือกะจะบุกเต็มที่แบบชนอย่างเดียวเลย่อะไรประมาณนั้นอืมก็
ใช ใช่ ก็แบบลำบากอยู่นิดนึงก็ต้องคล้ายๆกับว่าแต่ว่าเราก็ไปทำอะไรรุนแรงไม่ได้
อืม อ่ะฮะ
เราก็ต้องเหมือนแบบว่าใช้ความละมุนละม่อมที่สุดโดยการ
ครับ
ใช้คนเนี่ยเข้าไปเยอะแล้วก็รอจนกว่าเขาจะสงบ
อืม อืม
มากพอที่เราแบบว่าจะขอควบคุมตัวได้
ครับอื
แต่ว่าถ้าเพื่อความรอบคอบเราก็คือของตำรวจเนี่ยค่ะเวลาเขาเข้าไปหลายคนเนี่ยจะมีคนทำหน้าที่เจรจา
ม อืม อืมอืมอืม
จับกุม
อืม
แล้วก็จะมีคนเป็นคล้ายๆกับ cameraman นะคะคอยบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ใน
อ่ะฮะ อืมเพราะว่ามันจะเห็นแบบภาพสองมุมคุณผู้ชมใครที่เรียนนิเทศศาสตร์มาเหมือนผมเนี่ยจะเห็นเลยช่างภาพเคยเรียนนิเทศศาสตร์มาเหมือนกันใช่ไหมฮะมันจะมีภาพเหมือนแบบว่าอะไรนะเป็นภาพเงาอ่ะที่คนหนึ่งถือไมค์แต่จริงๆมันไม่ใช่ไมค์แต่มันคือมีดกับอีกภาพหนึ่งที่คนหนึ่งถือไมค์อยู่ข้างหลังแต่จริงๆมันก็คือไมค์จริงๆไม่ใช่มีดซึ่งอีกคนหนึ่งเออแต่คือคนละมุมกันเออก็ประมาณนี้นี่คือวิธีการของเจ้าหน้าที่ตำรวจของคฟนั่นเองฮะท้ายที่สุดครับแนนให้แบบว่าฝากหน่อยถ้าเกิดสมมติเราเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นในฐานะที่เราเป็นประชาชนนะฮะด้วยกันเองเนี่ยสมมติว่าเราสลัดคราบกันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วถ้าเราเจอคนนี้โอ้โหแม่งรุนแรงจังเลยมันแบบมันจะมาหาเรื่องเราอย่างเงี้ยวิธีการที่เราจะสามารถแบบควบคุมเขาให้ได้มากที่สุดแล้วก็เขาเรียกว่าไงนะทำให้เหตุการณ์มันสงบมากที่สุดเนี่ยจะทำยังไงดีฮะ
แต่ก็คือแบบจอหลังอยู่ใช่ไหม ต้องประเมินสถานการณ์ก่อนนะคะดังนั้นเนี่ย
อืม
skill ในการสังเกตอากัปกิริยาของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยควรจะมีกันทุกคนแม้ว่าจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ครับ อืม ครับ เออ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 
ใช่ แล้วคือเราดูก่อนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาพอจะพูดได้ไหมเพราะว่าจากประสบการณ์การทำงานของแนนเนี่ยแม้กระทั่งบุคคลที่เขาคล้ายๆกับวิกลจริตอะ
ครับ อืมอืม อืมอืม
เราก็ยังสามารถคุยกับเขาได้รู้เรื่องนะคะ
อืม
คุยกับเขาด้วยความคล้าย
บางคนเห็นคนวิกลจริตปุ๊บไม่
ๆใช่เผลอๆคุยด้วยง่ายกว่าคนที่กำลังมีอารมณ์โมโหอีกใช่
ไม่เอาละกลัว ที่แบบ มีอารมณ์กดมากกว่า นั่นแหละก็
ดังนั้นก็คือประเมินสถานการณ์ก่อนนะคะถ้าเจรจาได้ก็แบบคุยก่อน
ครับ อืม
ถ้าเจรจาไม่ได้หนีค่ะหนีเท่านั้น
หนี แล้วก็โทรแจ้งคุณผู้ชมครับ 191เจ้าหน้าที่ตำรวจมาควบคุมเพราะว่าตอนนี้คุณคุมไม่ทันแล้วนะฮะเอาเป็นว่ากลับมาเจอกับรายการ
ใช่
POLICE Talk ได้ใหม่นะวันนี้เวลาหมดลงแล้วเวลาไวมากนะเอาดีๆเมื่อกี้นี่คำถามสุดท้ายผมชอบมากนะเหมือนแบบถามให้แนนตอบคำถามนางงามประมาณนั้นเลย
จริง เออมงลงแล้วนะเนี่ย
มงลงแล้วคุณผู้ชมยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับในรายการตำรวจอินดี้นะครับเทปของแนนนะฮะสำหรับ10ตำรวจโทหญิงกุลภัสสรโพจันดีนะครับเดี๋ยวจะ on air เร็วๆนี้หลังจาก POLICE Talk ตรงนี้แหละนะครับแล้วเดี๋ยวฝากกลับมาติดตามรายการ POLICE Talk ด้วยเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกับแนนต่อในตำรวจอินดี้นะวันนี้ลาไปก่อนหมดเวลาแล้วบ๊ายบายเจอกันขอบคุณมากนะ
ได้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
คนอื่นก่อนได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกพี่นะคะก็คือน้ำหวานรุ่นที่สี่พี่ยี่พี่มิมี่แล้วก็พี่ทิพย์นะคะ
พี่มี่
วันนี้จะมาทำอะไรเอ่ย
จะมาแนะนำนะคะ เรื่องการวิ่งแล้วก็การว่ายน้ำค่ะสำหรับน้องๆว่าที่น้ำหวาน5ทุกคนนะคะ ที่สอบผ่านข้อเขียนเข้ามาแล้วนะคะ
อ่ะเริ่มที่พี่ยี่ก่อนเลยก็ได้
ค่ะสำหรับการวิ่งนะคะ จะมีเวลาอยู่ 5 นาที 800 เมตรนะคะ น้องๆก็คือวิ่งไปเรื่อยอะค่ะไม่ต้องวิ่งเร็วมาก ก็วิ่งไปเรื่อยแล้วก็แค่ไม่หยุดวิ่งยังไงก็ผ่านค่ะแต่ว่าไม่ต้องรีบ
อืม
speed อะค่ะ ถ้า speed อะแรงเราอาจจะหมดก่อนที่เราจะแบบถึงเส้นชัยอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับการว่ายน้ำนะคะก็คือถ้าน้องๆยังว่ายไม่เป็นก็คือถ้ารู้ว่าเราสอบได้ใช่ไหมก็ให้เราไปฝึกซ้อมจริงๆแล้วก็คือพี่ก็คือยังว่ายน้ำไม่ได้ตอนนี้พี่สอบได้เนาะพี่ก็คือพยายามดูใน YouTube แล้วก็พยายามปรึกษาคนที่ว่ายน้ำเป็นว่าเขามีวิธีการว่ายยังไงก็คือในการว่ายเราไม่ได้ฝึกท่าค่ะแต่ว่าคือจะมีกฎที่ว่าเวลาเราว่ายเราอย่าแตะทุ่นแต่ว่าคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นจริงแบบว่ากลัวที่แบบ เขาเรียกว่ากลัวจมก็คือไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเขาจะมี safety เจ้าที่คอยดูแลนะคะในเรื่องนี้แต่ก็คือถ้าน้องมาถึงขนาดนี้แล้วพี่อยากให้น้องทำให้เต็มที่ที่สุดอะค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับพี่ทิพย์ล่ะคะมี เทคนิคการวิ่งแล้วก็ว่ายน้ำที่จะแนะนำน้องๆยังไงบ้าง
ของพี่ก็คือถ้าเป็นการวิ่งนะของพี่ก็คือว่าพี่อ่ะจะวิ่งคือจะคิดแค่นี้เลยว่าวิ่งไปก่อนค่อยได้หยุดเดี๋ยวก็ได้หยุดแล้วอย่างเงี้ยนะคะพยายามว่าอย่าวิ่งเร็วเกินไปแล้วก็อย่าวิ่งช้าจนเกินไปให้รักษาระดับให้ดีพยายามหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ตั้งสติเราต้องไม่ตื่นเต้นเพราะว่าถ้าเราตื่นเต้นอ่ะวันสอบเราจะเหนื่อยง่าย สำหรับการวิ่ง
แล้วก็ ว่ายน้ำล่ะคะ
ว่ายน้ำเนี่ย ไม่มีเทคนิคอะไรนะคะถ้าใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยพี่ว่าสิ่งสำคัญคือสติอย่ากลัวลงไปแล้วอะยังไงก็ได้คือตะเกียกตะกายให้มันถึงฝั่งแค่นั้นเองเพราะว่าเวลาที่เขากำหนดเนี่ยมันจะพอดีแหละมันไม่ต้องเร่งตัวเองนะเพราะว่าบางคนแบบลงน้ำแล้วกลัวไง
ก็เหลือเวลาเยอะนะถ้า
ก็เหลือเวลาเยอะถ้าสมมติว่าเราตะเกียกตะกายไปถึงไม่ถ้าอะไรก็ได้ค่ะขอแค่ให้ถึงฝั่งแล้วอย่าไปเอามือไปจับทุ่นแค่นั้นเอง ก็
และอีกอย่างนะคะเรื่องของการว่ายน้ำถ้าคนที่ยังแบบว่ายไม่แข็งหรือว่ายังไม่เคยกระโดดน้ำเนี่ยก็คือแนะนำให้แตะขอบสระเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
ลงขอบ
คือลงขอบ
ลงขอบ
ลงขอบก่อน
ไปก่อนแล้วก็ว่าย
ถ้าเราแบบ
แล้วก็ถีบตัวเอาเนาะ
อ่าใช่
ใช่ใช่มันจะง่ายกว่าถ้าเกิดเรากระโดดลงไปเลยคือเราจะมีโอกาสที่จะจมสูงใช่
สำลักน้ำใช่บางคนสำลักน้ำ
ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ พวกพี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะทำให้ได้แล้วเราจะไม่เสียใจที่เราผ่านมันมาได้เลยนะคะ ความสำเร็จรออยู่อีกนิดเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะวันที่ทดสอบวิ่งว่ายน้ำแล้วก็หลายๆด่านเลยค่ะก็จะมีพวกพี่น้ำหวาน 4รุ่น4เนี่ยค่ะไปคุมน้องอยู่
ค่ะพี่ๆก็จะ ใช่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะสู้ๆ
โอเค